สวัสดีพี่น้องทุกทุกคนเด้อค่ะ มื้อนี้ Yaisom SKM เกษตรแฟมิลี่ กสิพามาเบิ่งกล้วยไข่ ที่ห่อกระสอบไว้ เพราะว่าแดดแห้งพี่น้อง เปลือกเขาบาง ถ้าบ่ห่อกะสิมาดซีด กินกะบ่แซ่บอีกพี่น้อง นี่สวยงาม กล้วยไข่ มือกะ <laughs> เฮ็ดเวียกจกนั่นจกนี่ ปูนขาวสีขาวๆนั่นกะ ผสมดิน นี่ก็กล้วยน้ำว้า โอ้ย สะอ่อน มีแต่เครือใหญ่ๆเลย เดี๋ยวสิพาชมจักหน้อย ด้านที่เพิ่นได้รับน้ำอุดมสมบูรณ์ นี่ก็ไทเฮือนเพิ่นเฮ็ดศาลาพักร้อน ร้อนคักแหละ ใส่สังกะสี ใส่สังกะสี ร้อนแน่ๆ มีแต่เครือใหญ่ๆเลยกล้วย เพราะว่าต้นเขาสมบูรณ์ ต้นก็ใหญ่ อันนี้เป็นต้นแม่ทั้งเบิดเลย ก็ปลูกหลายแบบหลายอย่าง งัวกับผู้เลาะเลียบอยู่ข้างสวน เพราะว่ายังไม่ได้ทำรั้ว ยังฮ้อนนำพี่น้อง พาเลาะเบิ่งเล็กน้อย เล็กๆน้อยๆ สะอ่อนกล้วย ปลูกง่ายเนาะ บ่ต้องดูแลหลาย เพียงแต่เราดูแลแค่เขายังเป็นเชื้อราแค่นั้นล่ะ รากเน่าโคนเน่าอะ ปลูกง่าย ขายก็ง่ายอีก กล้วยน้ำว้า นำไปเฮ็ดประโยชน์ได้หลายอย่างเนาะ กินก็ได้ เฮ็ดหั่นเฮ็ดนี่หลายอย่าง ขนมแปรรูป งัวก็กินอีก <laughs> กินเบิดทุกอย่างทุกแนว อันนี้กล้วยน้ำว้าเตี้ย ได้ประมาณ10 ปีพี่น้องเอ้ย นับเบิ่งแล้ว10 ปีเครือนี้ เดี๋ยวสิหักปลีเขาออกก่อน มาเด้อมาเด้อ ไผสิเอาก็ได้ ไผมักกินปลีกล้วยมาเอาเด้อ ปลีใหญ่ๆเลยนะคะ โอ้ย <laughs> หลุดมือใหญ่คัก <laughs>